เอามา
คำเตือนในคลิปนี้นะครับจะเป็นการมาชี้แจงนะครับประเด็นดราม่าของสกิททีวีนะครับที่เกิดกับอนิเมะเรื่องหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับซึ่งอาจจะมี เนื้อหานะครับแล้วก็แนวคิดของส่วนตัวของผมนะครับที่อาจจะทำให้คนอื่นไม่สบายใจนะครับแต่ว่าอาจจะมีในเรื่องของความคิดที่ต่างกันนะครับแต่หลายคนที่ไม่ชอบผมอยู่แล้วก็อยากให้ ตัดไปตรงนั้นไปนะครับแล้วก็ลองเปิดใจวางตัวเป็นกลางแล้วก็ฟังข้อมูลฟังเหตุผลของผมสักนิดหนึ่งนะครับส่วนใครที่เป็นแฟนคลับของเราอยู่แล้วนะครับที่เป็นดราม่าอยู่ตอนนี้ก็ขอให้ลด ความรักความคลั่งนะครับของแฟนคลับมาเป็นคนธรรมดาแล้วลองฟังในมุมมองผมนิดนึงนะครับคลิปนี้ผมไม่ได้มาด่าอนิเมะเรื่องนี้ว่ามันแย่นะครับก็ในดราม่าอาจจะมีภาษาที่ ดูรุนแรงนิดนึงนะครับก็ขอโทษขอโพยนะครับเพราะว่าตอนนั้นพิมพ์ด้วยอารมณ์นะครับก็เลยไม่ทันได้ฉุดคิดในคำที่มันดีกว่านี้นั่นเองนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ว่าอนิเมะเรื่องนี้มันกากนะครับหรือว่ามันภาพไม่สวยหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับผมแค่ว่าตัวละครเนี่ยมันทำเกินไปเอาละครับวันนี้เดี๋ยวเริ่มชี้แจงกันเลยดีกว่านะครับ Let's go ครับ
อันน่ะ จริงผมฟังแค่นี้ผมก็พอแล้วประเด็นหลักผมก็มีอยู่แค่ตรงส่วนนั้นน่ะ เขามาขอโทษในส่วนนั้นแล้ว เอาจริงประเด็นหลักผมก็อยู่ที่ส่วนนั้นน่ะที่เขาใช้ภาษารุนแรงแล้วมันจะก่อให้เกิดปัญหาอะไรตามมาอย่างผมบอกไปว่าเบลลี่เบลลี่โดนแบนอะไรเงี้ย แต่เขาขอโทษในส่วนนั้นแล้วผมก็ไม่มีอะไรแล้วมั้ง <laughs> เวรกรรม
เอาละครับก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสกิททีวีนะครับรายการ YouTube ที่ไม่ดังนะครับ
แต่เดี๋ยวฟังให้ครบไหนๆก็มา
ชัดเจนนะครับวันนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องมาขอโทษขอโพยนะครับในเรื่องของการใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสมไปบน Facebook นะครับอันนี้ขอโทษจริงๆนะครับที่เรียบเรียงภาษาที่ไม่เหมาะสมจริงๆนะครับก็อาจจะทำให้แฟนคลับที่ตามมานานนะครับรู้สึกไม่สบายใจก็ขออภัยจริงๆนะครับในเรื่องของภาษานะครับเอาละสำหรับวันนี้ไปเลยดีกว่ามาเป็นข้อๆนะครับ
เนี่ยกลับได้แล้วเนี่ย
ก็อย่างแรกเลยนะครับเรามาแล้วนะครับคือรับหน้าที่ไปปลุกเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งพระเอกเนี่ยก็กว่าจะโตขึ้นมาถึงโลกปัจจุบันได้เนี่ยก็โตมาน่าจะ10ขวบแล้วมั้งหรืออาจจะเกือบ10ขวบนะฮะก็รวมๆกันแล้วก็เกือบ50ปีละ
<laughs> ใช่ถ้าผมตัดออกจะกลายเป็นพาดพิงเพื่อวิวไง
นะก็ไปปลุกเด็ก ซึ่งเด็กเนี่ยก็เป็นตัวละครในเรื่องนั่นแหละครับก็คือกำลังนอนหลับอยู่นะครับคุณผู้ชม
ผมก็เลยคิดไงว่าผมจะทำยังไง ผมไม่ตัดเดี๋ยวก็มีคนมาถามผมตัดก็หาผมเอาวิวผมไม่เข้าใจ
แต่ว่าการปลุกเนี่ยที่ผมตะลึงนี่ค่อนข้าง advance นิดนึงนะคือปกติผมเข้าใจว่าอนิเมะมันต้องมีการ
ผมไม่รู้จะทำตัวยังไง
service ใช่ไหม
<laughs>
service ก็คือทำให้เห็นแบบเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่เด็กนะครับกลับกลายเป็นว่าเขาเป็นคนที่โดนผู้ชายแตะต้องตัวไม่ได้เลยนะครับกว่าจะแก้ตรงนี้ได้ก็ต้องโตมากๆเลยนะก็คือแบบโดนหลายอย่างตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับมันเป็นการกระทำที่ไม่ดีสำหรับการปลูกฝังให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบโดนอะไรแบบเนี้ยเข้าใจป่ะล้วงๆหรือว่าทำอะไรโดยที่แบบผู้ใหญ่มาขัดขืนไม่ได้แล้วผมก็ไม่ได้ต้องการให้อนิเมะเรื่องนี้ถูกแบนในประเทศไทยด้วยคุณผู้ชมเข้าใจป่ะครับผมไม่ได้เคยบอกว่าไออนิเมะเรื่องนี้สมควรโดนแบนหรือว่าต้องแบนในประเทศไทยเพราะฉะนั้น จะมียูทูบเบอร์บางท่านนะครับที่พูดเหมือนกับว่าผมเนี่ยอาจจะทำให้อนิเมะเรื่องนี้โดนแบนในประเทศไทยเพราะผม ซึ่งเอาตรงๆนะครับ คือมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลยครับ อย่าเสี้ยมขี้ อย่าเอาขี้มาโยนให้ผมว่าจะแบนหรือไม่แบนมันอยู่กับผมเว้ย มันอยู่ที่กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนตัดสินนะครับ ผมแค่วิจารณ์
ตรงนี้ต้องบอกนิดนึงครับผมนะว่าไม่เขามีโอกาสทำให้โดนแบนเพราะว่าในกรณีศึกษาอย่างที่ผม ทำคลิปไปที่บอกว่าคนจีนใน Bilibili เนี่ยสตรีมเมอร์ที่ทำให้อนิเมะเรื่องนี้โดนแบนเพราะเขาออกมาด่าอนิเมะเรื่องนี้ ไม่ขึ้นอยู่กับกระทรวงไหน แอป Bilibili เห็นคนนี้เขามาบ่นเขาแบนเรื่องนี้ทิ้งเขาไม่ได้ไปรอกระทรวงอันไหนดังนั้นอันนี้ เขาบอกมาไม่ตรงความจริงมันไม่ต้องรอกระทรวงไหนถ้าเกิดว่าแอปเห็นว่ามันไม่ดีเพราะว่ามีคนดังมาทำดราม่าแล้วกระแสมันตีมีคนมาตีบริษัทมีคนมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเขาสั่งแบนเรื่องนี้ได้ไม่ต้องรอกระทรวง
ที่น่ารักหรอกครับนะฮะเพราะว่าคุณเองก็ดังพอสมควรนะครับผมเองมันไม่ดังครับผมเป็นยูทูบเบอร์ที่ไม่ดังนะครับขออภัยนะฮะ ฟังอีกรอบนะครับผมไม่ดังครับผมขอโทษครับผมไม่ดังครับ
ชอบความแซดชอบความแซดไอ้เรื่องนี้ ผมจะขอโทษในจุดนี้เพราะว่าตอนทำคลิปนี้ผมก็มีความแซดเหมือนกันผมไม่ได้เดี๋ยวต้องอธิบายชัดเจนว่าไอ้เรื่องที่บอกว่าเขาไม่ได้ดังขนาดนั้นในคลิปที่ผมทำนะ ผมพูดถึง วงการบันเทิงโดยรวมไม่ใช่แค่ยูทูบเบอร์ เหมือนกับว่าคือ BNK หรือว่าคนที่อยู่ในแวดวงบันเทิงอะไรแบบนี้ในแง่นั้นไม่ใช่แง่ในยูทูบเบอร์ถ้ายูทูบเบอร์อย่างเดียวเขาดังอยู่แล้ว <laughs> ผมแค่พูดถึงในแง่วงการบันเทิงทั้งหมดที่อาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงและอาจจะทำให้อนิเมะนึงโดนแบน แต่ก็นั่นแหละเป็น sad ด้วยอันนี้ผมยอมแล้วผม sad ไปหน่อยขอโทษในจุดนี้ยอมรับว่า sad
ผมจะพูดถึงขึ้นมาด้วยนะผมไม่จำเป็นต้องเอาโลโก้อะไรขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็ น้องๆก็วิจารณ์กันไปแล้วแต่ละกันนะครับอันนี้ก็ขออภัยนะใน
ในจุดที่เขาบอกว่าผมเอาโลโก้เข้ามาโหถ้าเกิดว่าผมจะเอาโลโก้เข้ามาผมจะ คือถ้าผมจะเอาตรงๆถ้าเกิดว่าจะเน้นยอดวิวเขาบอกนะผมจะเซ็นเซอร์ทำไมผมจะไม่พูดถึงชื่อเขาทำไม ถ้าเกิดผมจะเอาจริงๆผมแปะโลโก้แบบชัดๆเลยใหญ่ๆนะแล้วก็พิมพ์บนหัวเลยว่าผมว่าใคร ผมบอกชื่อเขาสักครั้งในวิวไหมไม่เพราะว่าเราถกกันที่ประเด็นนี้ ไม่ได้ว่าจะ เอาจริงผมทำอะไรก็คงโดนว่าดูนั่นแหละขนาดว่าเซ็นเซอร์แล้วนะขนาดว่า ไม่ใส่ชื่อไม่พูดถึงชื่อแล้วนะก็มีประเด็นอย่างนี้ก็เข้าใจ
เรื่องของสิทธิ์ แล้วก็มาฉายใน YouTube ให้คนดูฟรีเฮ้ยคือของฟรีที่มันดีขนาดนี้มันต้องรักเลยถูกป่ะครับมันต้องเป็นห่วงเป็นใยเขาเว้ยแล้วมาเสียมให้ผมว่าเกลียดอันนี้ได้ยังไงครับใครที่งงไม่เคยตามก็นี่ครับ
อีกอย่างหนึ่งผมไม่เคยบอกผมไม่รู้นะว่าอาจจะเขาอาจจะพูดถึงคนอื่นก็ได้นะจริงไม่รู้ว่าทั้งหมดนี่เขาพูดถึงผมหรือเปล่า ผมไม่บอกเขาว่าเขามีเจตนาที่จะ ทำลายบริษัทมิวอะไรผมไม่ได้ทำไว้ในคลิปกับผมนะกลับไปดูกันอีกที
YouTube
ผมไม่รู้นะเขาอาจจะไม่พูดถึงผมผมบอกตัวแล้ว
MUSE Thailand นะครับลองไปดูได้นะครับ YouTube
<laughs> อันนี้ประเด็นนี้อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับผมก็ได้
อนิเมะให้ดูฟรีซับไทยด้วย
อาจจะไม่เกี่ยวกับผม
ใน YouTube ด้วย นะนี่ก็ช่วยกันโปรโมทตรงๆครับ
อาจจะบอกหลายคนโอเคเข้าใจ
คือจะไปเสแสร้งกันทำไมว่ากูเกลียดหรือว่ากูเฟกบ้าเปล่า
อันนี้ไม่เกี่ยวผมประเด็นนี้ผมไม่ได้ว่า
คิดนิดนึงว่าความเป็นไปได้ที่ผมจะเกลียดเขามันจริงหรือไม่จริงนะครับเพียงแต่ว่าผมห่วงเขาว่าแบบเอ้ยมันจะโดนแบนหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่เกี่ยวผม กลับไปดูในคลิปได้ว่าผมบอกอย่างนั้นไหม
ไหม หรือว่าถ้าเกิดว่านครเอกที่ไปทำตรงนั้นในตอนที่6จริงๆนะครับผมแค่ไม่ชอบจริงๆตรงนี้นะครับผมแค่จริงๆก็สำหรับวันนี้ทิ้งท้ายรอบนะครับอนิเมะเรื่องนี้ในอนาคตจะเป็นยังไงมันดีมันจะปรับปรุงตัวอะไรก็แล้วแต่
เฉาก๊วยนี่คืออะไรผมไม่ get <laughs> คนที่ดู channel เขา get ป่ะผมไม่ค่อย get เท่าไหร่ เขาบอกคนที่ไปพูดใต้โพสต์โอเคผมนะอันนั้นคือนอกประเด็นผมไม่ได้บอกอย่างนั้น
อนาคตคืออนาคตนะครับสำหรับวันนี้อยู่ปัจจุบันนะตอนที่ 6ก็คือเปิดเรียนไปแล้วอนาคตหวังว่ามันจะดีขึ้นคนเช่นเดิมบ๊ายบายจ้า
อันนั้นคือบางคนนอกประเด็น
ช่องไม่ดังขอไปก่อนนะครับ
<laughs> ชอบแซดชอบแซด <laughs> ความแซดที่แบบ ผมรับเองอันนี้ขออภัยอันนั้นความแซดผมเหมือนกันเอาละผมฟังจบแล้วทีนี้ผมก็จะสรุปให้ฟังครับผมนะประเด็นที่เขาอยากจะสื่อใช่ว่าผมไม่เห็นด้วยผมเห็นด้วยในฉากที่ พระเอกมีความกามไป ผมไม่ได้บอกในคลิปใช่ไหมว่าพระเอก คือผมบอกว่าพระเอกมีเหตุผลของมันแต่ผมไม่ได้บอกว่าฉากกามนั้นมันสมควรหรือไม่ เพราะว่าจริงๆแล้วผมเห็นด้วยกับข้อความนั้นส่วนเรื่องประเด็นที่เขาพูดถึงใช่แต่ว่าผมก็สามารถบอกได้ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกขนาดนั้นที่จะมีฉากนั้นในสื่อบันเทิง ท่านจะบอกผมสิว่าละครไม่เคยมีอะไรแบบนี้ มันจะเป็นเหมือนกับข้ออ้างที่แฟนๆนี่ไม่เคยบอกไปตอนที่ผู้ใหญ่มาดูบอกว่าอนิเมะนั่นแหละก็จะบอกว่าไอ้ละครก็มีแบบนี้แหละ ผมก็ไม่อยากจะไปทางนั้นเท่าไหร่ แต่ผมเห็นด้วยในฉากนั้นที่ว่ามันไม่เหมาะสม ผมไม่ได้ว่าในจุดนั้นสิ่งที่ผมว่าคือคำพูดคำจาผมที่ผมเน้นที่ผมคลิปนั้นเน้นก็คือคำพูดคำจาที่เขาใช้ในการวิจารณ์มากกว่าว่ามันไม่ใช่การวิจารณ์เป็นคำด่า ซึ่งเขาก็ขอโทษในคลิปนี้แล้วผมก็ไม่มีปัญหาในจุดนั้นก็ถึงได้บอกไงแต่แรกว่าเขาขอโทษในจุดที่ผมจะเน้นแล้ว ผมก็เลยมันก็คงจะจบแค่นั้น <laughs> ก็ดีใจที่เขาได้รู้ว่าผมนะว่าคำพูดคำจาเขามันส่งผลและมันมีผลกระทบต่อแฟนๆที่ดูเขาขนาดไหนเขาเข้าใจเขาขอโทษผมก็ไม่มีอะไร ผมก็เข้าใจผมก็ขอโทษในจุดที่อาจจะพูดเกินเลยบ้างในบางส่วน นะ อันนี้บางอันผมก็ใส่แซดเข้าไปใช่ แต่ในแง่ที่ผมไม่เห็นด้วยอย่างหนึ่งคือที่เขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับเขาที่จะทำให้อนิเมะโดนแบนนั่นไม่เป็นความจริงเพราะว่าข่าวที่ออกมาใน ที่ออกมาที่บอกว่าสตรีมเมอร์ คนจีนที่ออกมาด่าอนิเมะนี้แล้วโดนแบนโดยแอปนั่นเป็นเรื่องจริง ผมได้ยินมาเพราะงั้นผมเลยกังวลไงคือถ้าไม่มีข่าวเรื่องนั้นโผล่มาผมอาจจะไม่มาทำก็ได้ เพราะว่าเขาว่าอะไรไปมันก็ไม่ส่งผลอะไรใช่ไหมแต่ผมมาเตือนเพราะว่ามันมีข่าวที่บอกว่ายูทูบเบอร์สตรีมเมอร์คนจีนนะ มาใช้คำพูดแบบว่าไม่ดีด่าไม่แรงๆจนกระทั่งเจ้าของแอปเขาแบนออกไปแล้วคนอดดู ผมก็เลยรู้สึกว่า เดี๋ยวคนจะอดดูกัน ก็เลยออกมาทำคือถ้าเกิดไม่มีในจุดนี้ไม่มีข่าวแบบนี้ออกมาผมอาจจะเฉยๆก็ได้มันผมอาจจะไม่ได้แคร์ ก็แหงอยู่แล้วทุกคนมีความคิดของตัวเองสามารถวิจารณ์ได้ ผมไม่ได้แบบว่า ปกป้องพระเอกในฉากนั้น ผมเห็นด้วยอันนี้ผมเห็นด้วย ไม่ด่าการกระทำใช่แต่ถึงอย่างนั้นการที่ใช้คำว่าไปตายสวะไอ้หน้าฮิ คือมันเป็นเรื่องคือเดี๋ยวอันนี้ผมต้องถามอะไรท่านอย่างหนึ่ง คำพูดแบบนี้เป็นคำพูดธรรมดาที่เด็กจะได้รับฟังไปแล้วเหรอ อันนี้ผมถ้าเกิดว่าผมหัวโบราณหัวไดโนเสาร์ผมต้องขออภัยจริงผมแค่รู้สึกว่าไอ้ควายไปตายเกิดใหม่นี้มันเป็นคำพูดที่ไม่ควรจะเอามาใช้ หรือผมเป็นคนเดียว หรือว่าทุกท่านคิดว่าคำพวกนี้เป็นคำธรรมชาติแล้วแล้วผมหัวโบราณไปเอง ถ้าเป็นอย่างนั้นผมขอโทษผมตามโลกไม่ทันว่าคำพวกนี้เป็นคำที่ใช้แบบธรรมชาติไปแล้ว ผมมีปัญหาคือตรงนี้ มันเป็นธรรมชาติไปแล้วใช่ไหมที่คนจะได้ยินคำคำนี้ไอ้หน้าฮิหรือว่าอะไรแบบนี้เป็นเรื่องธรรมชาติไปแล้ว ถ้าท่านบอกอย่างนั้นผมขอโทษเลย ผมไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้เขาไปขนาดนั้นแล้ว <laughs> นะ มันธรรมชาติไหมถ้ามันธรรมชาติผมขอโทษได้ ผมตามโลกไม่ทันผมแม่งเขาเรียกอะไรโลกสวยเองไม่ชินกับคำหยาบ คือจุดหลักๆก็คือตรงนั้นแหละที่ผมรู้สึกกระแทกตรงที่ว่าเขาด่าแรงเกินไป แล้วก็เพื่อนเขาใช้คำว่าวีฟอีกแต่เขาไม่พูดถึงในคลิปนี้ผมก็จะไม่พูดถึงด้วยกันแล้วกันถือว่า ปล่อยไป โอเคไหม ถ้ามันรุนแรงแปลว่าผมก็ยังยืนในจุดยืนผมว่าโพสต์นั้นมันรุนแรงเกินไปที่จะส่งผล อาจจะส่งผลให้เกิดในสิ่งที่ผมพูดไปในคลิป แต่ถ้ามันไม่รุนแรงไปเป็นธรรมชาติที่คนได้ยินกันคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่คนก็พูดคนที่มีชื่อเสียงจะมาพูดมาโพสต์ใช้คำแบบนี้เป็นเรื่องธรรมชาติผมขอโทษเลย นะ <laughs> โอเคนะเข้าใจตรงกัน <laughs> สรุปโดยสรุปก็ไม่มีเรื่องอะไรเขาขอโทษแล้วในสิ่งหลักที่ผมอยากจะให้เขารู้ก็คือเรื่องใช้คำพูดรุนแรงก็ตั้งแต่แรกผมก็บอกไปแล้วว่าจบคลิปเลยไหมเพราะว่ามันก็จบแล้วเราก็ move on ครับผมนะผมไม่มีเหตุผลอะไรต้องไปจี้อะไรใคร ผมก็ได้ยินเขาผม เข้าใจในประเด็นเขาในส่วนหนึ่งที่ว่าการกระทำพระเอกมันไม่เหมาะสมจริง อันนั้นเห็นด้วย แล้วต้องขออภัยในสแตทที่ผมใส่ในคลิปกับผมนะบางที ตุกก็เหน็บเกินโดนเหน็บกลับก็ถือว่า เสมอกัน <laughs> นะโอเค move on ก็มีบางคนบอกพี่มาทำคลิปเพราะว่าจะดูดเขาจะดังใช่ไหมถ้าเกิดใครที่ผมรู้ว่าคนพวกนั้นเขาไม่ได้ตามผมเพราะถ้าเกิดว่าใครที่ตามผมมาตลอด6ปีท่านจะรู้ว่าผมทำคลิปแบบนี้บ่อยแค่ไหน ใน6ปีผมทำประมาณ 2-3 ครั้งในแต่ละประเด็น ท่านรู้ว่าผมเป็นคนยังไงผมก็ไม่มีอะไรเขาออกมายอมรับในจุดที่ผมคิดว่าเขาทำพลาดที่สุดก็จบกันถือว่าเป็นคอผมก็ขอโทษในจุดที่ผมอาจจะใส่แซดมากไป